เฮ้ยบ่นไปตาแก่ไม่ได้นะเอ้ย เจ้าหน้ากากเอ้ยสักวันหนึ่งเราจะเอาปืนไปยิงเขาให้ได้ เจ้าหน้ากาก โอเค โอเคสวนสนุกเราไหนๆก็อย่าปล่อยให้ร้างเลยแล้วกันนะ โดยที่วันนี้เรามีแผนจะทำต่อจากครั้งที่แล้วนะคือเราจะทำไปทางด้านนี้เลยนะฮะ แล้วเราก็จะต่อตรงนี้เรื่อยๆ วันนี้งบเรามาเยอะมาก โอเค อันนี้คือของเล่นอันใหม่ ชิ้นใหม่เราจะเอาวางไว้ตรงนี้ โอเค แต่ก่อนอื่นเราจะทำทางก่อนเลย เราจะทำทางแยกเข้าไป แหมลูกค้านี่ก็ขยันเดินเข้ามาจังเลย เอาป่ามาวางไว้ด้วย ป่า ประมาณนี้ เราจะช่างหัว เอ้ย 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 ไม่ได้คำหยาบ <laughs> เราจะช่างคำว่า ไพเรต แล้วแล้ว เราจะทำอะไรก็เรื่องของเราแล้วตอนนี้ เอาวางไว้นี่เลยกัน เอ้ย เอ้ย มันเป็นไอเนี่ย เรา เราป้าทาสีได้ปะ วันนี้ใช้จินตนาการอย่างเยอะมาก ไม่ต้องสงสัยนะครับว่ากำลังผมกำลังทำอะไรอยู่ ไม่ต้องงง เข้ามาทำไม ออกไป ที่นี่สวนสนุกข้า แล้วลูกค้าได้ไง เฮ้ย โอ้ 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 แล้วก็ค่อยๆวาง ยาวๆไป โอ้ย หงุดหงิดเสียงตัวเองเว้ย <laughs> เสียงมันแบบน้ำมูกมันขึ้นจมูกอะนะ แล้วมันจะแงงงแงงพูดอะไรไม่รู้เรื่องแบบปกติก็พูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว เข้ามาทำไม ขอโทษครับ <laughs> ขอโทษที่ที่ตะโกน เดี๋ยวขอหาก่อนนะ เสียง เฮ้ย มัน มันใหญ่ไป เข้าใจว่ามันใหญ่ไป เอ้า ทาง เอ้า พัง โอ้ย เว้ย เดี๋ยวก่อนนะ ขอเวลานอก เฮ้ย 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 เอาว่ะ อันนี้ได้ว่ะ แต่มันติด ค่อยๆทำไป ค่อยๆทำไป ไม่ต้องรีบร้อน ตัดต่อได้ เฮ้ย แกมันแบบ โอ้ โอ้ มัน โอ้ ยอดเลย เอ้ย ช่างมันแล้วกันเอาไว้อย่างเงี้ย อ่ะ โอเค ช่างมัน เพื่อนเรากำลังวิจัยอะไรอยู่ อย่าเพิ่งอย่ายุ่งได้ไหม เรากำลังวิจัย แล้วงี้เราจะก๊อปได้ไหมอ่ะ <laughs> จากก๊อปมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย ผมจะทำบ้านหลังเล็กๆอ่ะ ป๊าบ โอเค แล้วก็ เหมือนกัน เหมือนกัน โอ้ แต่พื้นผิวมันต่างกันนะดิ แล้วก็เสียงต่างกันด้วยนะ ต่าง โอเค ใช้นี้ อันนี้ อันนี้ ใช้นี้ อันนี้ ลบออกไปให้หมด ลบออกให้หมด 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 แล้วก็ทีนี้แหละ สบายมือละ มา อย่างถนัดแล้วบอกเลย แล้วก็ไปอย่างนี้ เฮ้ย เฮ้ย ดูดีดิว่า เฮ้ย แต่ความจริงนี่มันคือหน้าต่างนะ มันไม่ใช่ประตูนะ เอาเถอะ ไม่ได้ เดี๋ยวเขาหาว่าเราไม่มีรายละเอียด เราต้องเอาให้ละเอียดยิบ โอเค แล้วก็เผื่อมีโอกาสเราค่อยมาปรับปรุงตรงนี้ให้ใหญ่ขึ้น <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านเล็กๆนะฮะ ก่อนที่จะขึ้นไปเรื่อยๆ เฮ้ย อาจจะดูดีก็ได้เนี่ย ตรงนี้ก็มาถ่ายรูปเล่นกันได้นะฮะ ก็บอกเลยว่าสุดยอด เฮ้ย กูไปหมู่บ้านแล้วเนี่ย ว้าวเลยเนี่ย เป็นหมู่บ้านแล้ว เราขึ้นไปอีกดีกว่า ประมาณนี้ โอเค แล้วก็สร้างที่ดินหน่อย เฮ้ย เสร็จแล้ว เป็นไง แล้วก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย ดูนะ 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 อันนี้เป็นสภาพมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วขึ้นมาอย่างนี้ โอเค ขึ้นมาก็จะเจอของเล่นชิ้นนี้ เอาละ เราจะเอานี่มาวางไว้ตรงนี้ ประมาณนี้แล้วกัน ปั๊บ โอเค แล้วก็เอาทางมาเดิน ประมาณนี้ เอ้ย นี่คือทางไป ส่วนนี้คือทางกลับ นี่คือทางกลับ แล้วเราก็จะเอาต้นไม้มาปลูกไว้ ประมาณนี้ ปลูกปลูกเยอะๆเลย ต้นละเจ็ดสิบ ต้นละเจ็ดสิบ ตังค์เริ่มหมดไปเรื่อยๆ ปลูกไปเถอะ ปลูกไปเถอะ ต้นไม้ปลูกไปเถอะ แต่ต้องเอาต้นไม้มาล้อมเป็นกำแพงนะ จะได้ไม่รู้ว่าข้างในนี้มีอะไร เพื่ออะไรวะ ประมาณนี้ เอาไฟนี้แหละ ผมชอบไฟนี้ มันดูไปนี่ดี โอเค ที่เหลือรอแค่มันมืดเราจะได้ดูบรรยากาศของที่นี่จะเป็นยังไง แต่ทางกลับมันไกลไปปะ เดินเหนื่อยเลยบอกเลย แล้วเราก็จะทำเอาถังขยะมาไว้ แล้วก็เอาถังขยะมาวางไว้ตรงหมู่บ้านที่อันนึง ตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ ไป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  ทำเรื่อยๆ ทำเรื่อยๆ ตังเราไม่หมดไง เสร็จแล้ว เย้ คุณผู้ชมคิดยังไงกับการเลือกเอาของมาขายตรงนี้บ้าง ที่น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 ี่มืดพอดี แล้วก็มาดูกันดีกว่า โอเค แล้วก็อาจจะแต่งนิดนึงนะ ตรงนี้ เอาก้อนหินมาแต่งดีกว่า เอาวางไว้ตรงไหนดี นี่นี่นี่เผื่อคนจะมาถ่ายรูปแบบแบบ เอาชีส คิดว่าไงกับการเราทำอีกชั้นหนึ่งดีปะ ไม่รู้ดิ เพราะปราสาทมันเป็นยังไงสองชั้นใช่ปะ ไม่รู้ ปราสาทบ้านเรามันไม่ค่อยมีงบนะเพื่อน เอาละขยะเรามีตรงนี้ใช่ปะ นั่งใกล้ถังถังขยะ และเราก็จะขอตั้งชื่อตรงนี้ว่า ลองขึ้นไปเล่นดูก่อน เอาละทุกคนผมจะทำการทดลองนะฮะ ก็ทำการเอ่อกดยังไงดีวะ เอาละ เอาละ ประมาณนี้ มันก็ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นอะเนาะ มันก็ไม่ไม่มีอะไรหรอก เออ ไม่เป็นไร แต่ถ้าว่าตรงนี้เราจะตั้งชื่อว่า ปิดไว้ก่อน แล้วเราก็ตั้งชื่อว่า ปราสาทเจ้าหญิง แล้วก็ไปเขียนชื่อตรงนู้น เอาก้อนหินแต่งหน่อย สวยแล้วแหละ ติดป้ายหาเสียง แล้วก็จบ โอเค เรียบร้อยฮะ ปราสาทเจ้าหญิงของเราก็ได้ทำการทำเสร็จสิ้นเรียบร้อย อันนี้เพิ่งคิดได้นะ เดินเข้ามาก็จะเป็นทางด้านของหมู่บ้านคนแคระนั่นเองนะฮะ ก็จะมีปราสาทตรงนี้หลังหนึ่ง เราสามารถถ่ายรูปตรงนี้ได้ เย้ แล้วเราก็เดินขึ้นไป แล้วก็จะเจอพบกับปราสาทของเจ้าหญิง ซึ่งระบบการเล่นมันก็ไม่ได้มีอะไรที่น่าจดจำสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นลดไปเลยเหลือห้า ก็เพียงแค่เดินเข้ามาปุ๊บ เดินเข้ามา ออกไปแล้ว วิว แล้วก็ออกทางนี้นะฮะ แล้วก็เดินออกตรงนี้นะฮะ เฮ้ย ออกได้ ออกไม่ได้ เฮ้ย ออกได้ โอเค เป็นไงครับ คุณลูกค้า สัมผัสแรกของคุณลูกค้าเป็นยังไง ไหนตอบหน่อย ตอบหน่อย คุณลูกค้า โคเทน ไม่ตอบไม่อะไรเลย เหมือนผิดหวัง เฮ้ย แต่เขาก็ไปเล่นต่อ เอ้า โคไฟจะติดใจกับสภาพอากาศตรงนี้ มันไม่มีพวกสัตว์น้ำไม่เราเลี้ยงอ่ะ ถ้ามีพวกสัตว์น้ำนั้นเราก็จะทำเป็นแบบ เป็นอควาเรียมได้ด้วยนะ ก็ขอตัวไปวางแผนทำอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็วันนี้เราได้ปราสาทของเจ้าหญิงมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค วันนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมาก ก็สำหรับวันนี้ ไปละ บ๊ายบาย จบคลิป พอใจแล้วใช่ไหม เจ้าหน้ากากแดง เป็นหวัดแล้ว ไปละ จบคลิป